Nhà em tục
ให้ได้ผัวไวๆเด้อได้รัดลุงก็ได้ ใครยังมาเป็นลุงใครยังมาเป็นเคยก็จับจองเอาได้ยังโสดอยู่ ให้น้องดาได้ผัวคนไทยคนงามๆหล่อๆอยู่ดีมีแรงเงินแสนเงินล้าน
คนงามๆหรือหล่อ
เงินคำไหลมา
มื้อนี้กับมือ Nongda เอาผัวแล้วเด้อ
แม่น เงินคำไหลมา
ๆ <laughs> สาวพิมพ์บ่ได้เฮียนบ่มื้อนี้ ขี่รถถีบลิ้นได้รถถีบใหม่แล้วสาวพิมพ์ไผซื้อให้ พอ <laughs> เอาวันนี้อีก ผูกแขนอ้ายเอ้ยน้องก็มาครบเบิด ทั้งอ้ายเคย มีอ้ายเอ้ยน้องทั้งเบิด8คนทุกคนยิง4ชาย4แล้วก็มาครบเบิด สร้างครอบครัวแล้ว4ยัง4ผู้หญิงนะสร้างครอบครัวแล้ว2ยัง2คันบ่น้อง Nongda ก็สร้างแล้วแต่ว่าปะกันแล้วทุกคนแบบเด็กน้อยกับเด็กน้อยเอากันอายุ14ปีตอนสร้าง มื้อนี้ก็ผูกแบบฮับน้องแน่น้องแล้วก็หลานน้องผู้สร้างครอบครัว แต่มาอยู่นำเฮาแหละบ่ทันได้ผูกเฮาก็ผูกนี่แหละรับขวัญน้องแน่ แล้วก็เอื้อยๆอ้ายๆก็มา อ้ายสร้างครอบครัวแล้ว2คนยัง2ผู้หญิงสร้างแล้ว2ชายสร้างแล้ว2เป็น4แล้วก็ยัง4เฮามีอ้ายเอื้อยน้อง8คนทุกคน บางคนก็ถามว่าคิดว่า Nongda เป็นลูกหลาอะไรก็มีแต่อ้าย2คนบ่แม่นเด้อทุกคน เอาผัวแล้วส่วนหลายแถวบ้านเฮาแม่นสิไปอยู่นำผัวคือเอื้อย Nongda ก็ไปอยู่นำผัวเบิดแล้วก็เวลามีงานมีหยังก็มาเรือนพ่อแม่ แต่ผู้ชายนี่ยังอยู่ในบ้านถ้าบิดเอากันใหม่ๆก็ยังอยู่นำพ่อแม่ก่อน บัดดนๆคือไอเดือนเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็อยู่เรือนต่างแล้วแบบเฮาพอมีเงินเฮ็ดเรือนแล้วก็คือในครอบครัวเฮาก็มันมีหลายคนแน่เพิ่นก็อยู่ต่างอีก ทำอิฐก็อยู่นำกันกับพ่อแม่คือกันแหละ ก็มี FC บางคนถาม Nongda เกี่ยวกับไม้ Nongda ที่ Nongda ตัดไม้นั่นทุกคน Nongda ตัดไม้ว่าแบบว่าต้องเผามังกรต้องเฮ็ดห่อเฮือนห่อก่อนบ่มีทุกคนส่วนหลายแม่นบ่มีไผที่ว่าเฮ็ดเฮือนมีแต่ Nongda นี่แหละความคิดแบบคิดเฮ็ดเสาคิดอยากมีเฮือนเป็นของตัวเองแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นเฮือนเป็นหยังเฮาก็ตัดเป็นเสาไว้ซื่อๆทุกคน
นั่นไหม อ่ะ
เยอะ
อันว่านี่เหรออันว่าหรอก
ต้มหมู
ในจุดมิกลัดละมีมิกลัดละ
ต้มหมูต้มไก่
ยิ้ม ยิ้ม
เห็นลาบเลยเห็นอะไรกิน
ใส่ปากไว้กันยามคืนกิน
จะกินแบบนี้เลยบ่ กินไหมเอา
เอาบ่
เอา
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
ให้10,000กินไหม
กินบ่ได้ยอมยอมยอม
อาหารสาวเฮามีปลาแล้วก็หมูไก่ อันนี้ก็พากันล้างปลาใส่ปลา
เดี๋ยวอยู่ดิ
ปลา ทางนี้ก็พาสิเฮ็ดลาบบ่หลายหรือเฮ็ดอะไรกิน
เห็ดลาบเห็ดลาบ
เฮ็ดลาบ <laughs> เบาลายฝีมือเบาลายได้อมื้อนี้ลาบ
พี่
เบาลายเบาขมี่ เบาดำ นี่ก็ปลามีแต่ปลาปลาปลาลายอยู่บ้านเฮาแล้วกินแต่ปลา กินดิบเลยบ่
กินดิบเลย
ซอยกินดิบเลยปลายัง
แต่ ปลาเพีย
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 สบายดี สบายดีตอนเช้า
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ ไอเดือน ก็มา
สวัสดีตอนเช้า
ไอเฮียง
สวัสดีพี่น้อง
แล้วก็พอ
ๆนี่อยู่กับพ่อพ่อเคยเป็นนายพราน
ไอกกอันนี้ไอกก
ลูกลา
ยำถือกัน
ลูกลา
ยะ
ไผรอกว่ากันนี่
หน้าตาคือกันอยู่บ่ทุกคนบ่คือ
นี่พ่อเด้อพี่น้องนายพรานเคยเป็นนายพราน
นี่ พอ แม่นพอตอนนั้นนะได้หมูตลอดได้หมูปลา
นับบ่ได้พรานกับหมูและก็กวางคนใด
นี่
เจอครับ
ไอดาวกับไอเฮียงคือกันอยู่บ่ทุกคน
ต่าง
บอกคือ
คือแต่เชื่อฮะแหละ เสื้อสีขาว
เขาว่าคือกันในหลายคนถามว่าคือกันแล้วก็เฮาสามคนก็ว่าคือกัน
พาแพทย์คนละปีพุ่น
พาแพทย์คนละพาพาแพทย์
พาเดียว
ว่าเฮียงมื้อนี้คือสิว่าเขามาคอ Nongda เนาะ
แม่น
ผูกแขนแล้วมีจักผู้ใดสิมาคอเนี่ย
จั
คุณ น้องเคยยังอยู่ป่าคุณ
กไพ่สิมาขอบ่งามกับบ่งาม
ให้เจ้าพ่อเชื่อทหารคนนั้นแหละ
โอ้
สงสัยอยู่สงสัย
บ่ no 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 ค่ะ
อยู่
no ค่ะพวกนี้บ่ละ แห้งมักแหละมักอันนี้โอ้ย แห้งให้เห็ดได้ให้เห็ดอีกได้
ดื้อ
ความดื้อนี่
มักโยนเครื่องชูง
โยนขึ้นไปนี่
ก็มันเลย นี่ก็ น้อง
สบายดี
<laughs> แล้วก็เอื้อย
ไป
สี่สาวไผรอพี่น้องนี่
ชี้ชาไปลอง
เออ <laughs> ว่าพิษ มาเรียนเลยมาบอกทางนี้สี่สาวนี่
ไปลองก็กันนะ
เออ ไผงามกว่ากันนี่
งามกว่ากัน
อันนี้สาวกุ๊กอันนี้นี่ อันนี้คนที่สองนี่ อันนี้คนที่สามเท่าแล้ว คนที่สี่ มาแต่งเอาเด้อใครอยากได้คนใดก็มาแต่งเอาโลดสี่สาวนี่
ใครอยากแต่งบ่แต่งก็ได้ Nongda แต่งเอาเอื้อยผู้กกนี่งามกว่านี่ Nongda ขี้ลายแล้ว Nongda
เท่าแล้วเท่าแล้ว
สี่สาวนี่สี่สาวนี่
แม่นแม่นสี่สาวอยู่
เอื้อยกกนี่ เอื้อยกกแล้วก็เอื้อยคนที่สองพุ่นอมลูกแล้วก็ น้องคนที่สาม คนที่สี่สำหรับไอ้น้องของโบเฮียงเองนี่มี
แปด
ยิ่งอยู่สี่คนแล้วก็ชายสี่ผู้ชายคือโบเฮียงและรอกบหมู
บ่าวดาว
โอ้ยประดาขี้ไล่
เอื้อยก็ว่าบ่าวดาวเนี่ยเรา
บ่าวดาว
นี่สี่สาวสี่สาวมาจีบมาจองเอาเด้อไพโสดนี่
โสดเด้อโสดเด้อโสด
สามกองสี่สาว
นี่ก็งาม น้อง ดานางนะจำบา นาง
นี่นะนี่
สบายดี
สบายดีไหม สบายดี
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 ฮะสบายดี
สบายดี อีดี
สบายดี
สบายดีเอาสบายดี
ตะมาเย็ดมากกว่าเย็ดดอกไปเอาตะเลย
อีลี
Nhà ba này, vừa chọn tiền. Nhà em tục. Vừa chọn tiền. Nhà em tục.
แบบเอาจองแอมจองไอ้เจ้าดุมเมื่อได้บ่ อันนี้แต่ว่ามันกันลงไกลคันแต่เมืองพาไกลกระตาแต่เมืองแทนเจ้าแล่นไปแล่นมาไกลเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็น้องนุ่งก็ไปนำไปใต้ได้ เจ้าอย่าปากกลางดงอย่าป้องกลางป่าได้ดูเอ้ยเราขอพึ่งพาอาศัยในแหลพยศเป็นฝ่าพญาแผ่นดินเจ้าลูกเจ้าคนองค์พ่อใหญ่จะทันใดลงมา ซึ่งพระอินทร์พรหมพาเทพดาเลี้ยงลำคนนางนำไปใต้ขอหมดตัวองค์ขอทรงให้นางเวียงเยี่ยมแนมนำพงก็น้อยแน่ ขอทรงสั่งเก่งแต่หายนั้นอย่าเบียดเบียนคือพระอินทร์ตาพญาพรหมพยมประหลาดขอด้วยอานุภาพที่กันมาป้อง นั่นแต่มื้อนี้มื้อลีจะนอนนางทูนนางไข่จะแก้มาบนแต่แต่ดีงามสนุกสนานแต่งอนมาอำการแม่อ้อน นางวันในกลาคนนางนำไปไต่แม่ไงนางมีตำรามาปองก็เบิ่งก็แย่งก็เลี้ยงในเรือคือให้อืดไม่อืดเจียงทะไม่ยากสอนโอ้ใช่กรรมได้พอเอ้ยพอเบิ่งพอแย่งได้ ไปนำไปไต่เอื้อยนี่แล้ว
หนวดตะเคลื่อนหรือโทหนวดตะเคลื่อนหรือโทหนวด
แม่นี่แหละอยู่น้ำป่า
ป่วยแล้วก็เจ้าเดี๋ยวนี้จะติดรอที่ซอกคนโสดคนไปเรียนไปเออ จุกตัว ใจอีน้อง ดูเวพิมพ์นี่ทุกคนไปพันบาทพันเหรียญได้นี่ได้
พันเลียน
เบิ่งแม่เบิ่งแม่เขาเบิ่งแม่เขาเข้านะฮะ100
พันเหรียญ
บาทคุณ ตัวเองละพันบาทพันกี่
พันเหรียญได้นี่ได้ ดูเวพิมพ์ใจยังปองยืนโอลิมปิกเริ่มบัวหรือยีน้องเวีย
หากับ 1,000 บาทคือกัน
พันเหรียญ
บาทมีบาทบ่มี
ออนเรียนเก่งๆใจดื้อน้องนอนใจตะเตะแล้วถอยออนวิวซ่อง
บาท
จะผ่านเรียนจะดื้อ เรียนเก่งๆตั้งใจเรียนใจมัน
โอ้ย ความเจ็บ ความเจ็บยังได้ความไข้ มาสิ่งงานเงินคำ ลาไล่เข้า ตื่นในเงินแสนเงินล้าน
อย่าย่าอย่ายังฟังยืน
ร่ำรวยเงินทอง
โบนคนเก่งวงการนะมากายีมากันใจ
เงินทองนอกกายบดไม่ได้ข้อแม่
แย่
มาเด้อขวัญเอ้ย
เออรอที่เจ้าอันรอ
อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ได้เงินได้คำน้ำมูน้ำคู่
เออ
ขอให้ Nongda ได้ผัวคนไทยคนงาม
คนงามๆเลย
คนงามบ่
ๆหล่อๆอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บ
หล่อๆปันตัวเองปันตัวเองงามนี่แหละอยากได้ผัวหล่อ
โดย อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้ครอบครัวเฮาอยู่เย็นเป็นสุข สาธุให้น้องนุ่ง
ดีกว่าเขาดีกว่าเขา เอาสาธุเด้อ Nongda ขอให้อายุมันคนยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน ขอให้ได้ผัวไวๆเด้อได้รัดลุงก็ได้ ใครอยากมาเป็นลุงใครอยากมาเป็นเคยก็จับจองเอาได้ยังโสดอยู่ <coughs> เดี๋ยวนี้ฮะก็เริ่มสะสมเศร้า เมื่อหน้าก็ขอให้ได้เฮือนเป็นต้นเป็น ขอให้ได้เฮือนเป็นของตัวเองได้รถได้รางน้ำมูน้ำคูยอดวิวก็ขอให้ขึ้นเด้อคนติดตามขอให้มีแต่คนฮักคนแพงมีคนมาเมตตา ไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเข้าป่าเข้าดงก็ขอให้กลับมาฮอดเฮือนฮอดซาน จะได้ก็ฮักแพงกันคือเก่าแหละเอ้า
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเงินล้านเงินคำไหลมา
มื้อนี้กับมือ Nongda เอาผัวแล้วเด้อ
แม่น เงินคำไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้า
เฮ็ดได้เคยมาบ่ได้ฝนตกนี่
ขอให้อยู่
น้ำท่วมทาง
จนเฒ่าจนแก่
เคยก็จะอยู่ไทยพุ่นแหละ
จะอยู่ไทยจะอยู่ลาวจะอยู่พลันจะอยู่ไสจะอยู่เวียง
น้ำอายน้ำพอน้ำแม่เด้ อมันบ่มันไว้บ่มันยังทันแต่งเนาะ
มันไว
เคยมาบ่ได้ฝนตกทางมื่น
เอื้อยไอ้ดามจะอยู่ยังคงอยู่ ขอให้มีเมียไวๆ
เอาผู้เฒ่าก็ได้
เอาผู้เฒ่าก็ได้ ขอให้ถึกเลขถึกเบอร์สุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใด
ขอให้ได้ดินแถวสิปูน
ขอให้ได้ดินแถวเซโปน
คันเจ้าอยากรวยน่ะเจ้าหาเอาแม่ห้างแม่ไม้ แล้วก็ไปอยู่น้ำเข้าเลยบัดนี้
เฮาก็สิไปอยู่นำ
เจ้าก็เป็นปู่เป็นย่าเลยบัดนี้
ขอให้ถึกเลขตอนแรก6โต400 ล้าน600 ล้าน800 ล้านพากันกินข้าว
มาเด้อไอ้เติงเด้อมาเด้อไอ้เติงไอ้เติง
มาเด้อไอเติงบน
กินเบียร์
ห้องแต่ไอเติงได้ ไอเติงมา
กินข้าวกินเบียร์เด้อไอ้เติงเด้อ
กินข้าวกินเบียร์
เด้อจ้าเด้อยกมาเด้อบ่เลาะ
บ่เลาะ
เด้
บ่เลาะป่าอีกบ่
กาแล้ว
เลาะบ้านมื้อนี้เนาะ
เปิด ปิ้งดินเหรอ ลูบ๊ายบาย
ผูกแขนแล้วเมื่อกี้นี้ก็ไปวันลอยหากมาแต่วันลอยผูกแขนกินข้าวแล้วเรียบร้อยNongdaก็ ประมาณมื้ออื่นคันฝนบ่ได้ตกเฮาก็สิออกป่าอีกคันฝนตกก็บ่ได้ออกถ้าเบิ่งแหละคันฝนบ่ได้ตกมื้ออื่นออกป่าทางในก็ยังพากันกินอยู่Nongdaบ่ได้กิน เบียร์บ่มักปานใดคันบ่จำเป็นมื้อนี้ก็ผูกแขนน้องทุกคนน้องแล้วก็หลานแล้วก็ทางNongdaแน่เพราะว่าน้องก็ น้องของNongdaแท้ๆนี่แหละเป็นน้องหลา เคยสร้างครอบครัวแล้ว ตอนเอาผัวนะอายุ14 ปีแบบ ผัวเราก็14 13คือกันแหละยังน้อยคือกันเอานำกันแล้วก็บ่เข้าใจกันอยู่นำกันบ่ได้บ่รอดแล้วก็มาบ้านแล้วก็ผูกแขนรับขวัญน้องแล้วก็หลานได้ลูกคนหนึ่งและลูกชาย รับขวัญน้องเพราะว่าแต่น้องมาอยู่นี่ได้3 เดือนแล้วแต่ว่าเราก็มีเวียกหลายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปนั่นไปนี่ ก็บ่ได้ผูกฮักก็ได้ผูกนี่แหละ ก็สำหรับวิดีโอนี้Nongdaก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามคอมเมนต์คอยให้กำลังใจNongdaมาตลอดสำหรับวิดีโอนี้สบายดีบ๊ายบาย